มันมีอะไรบ้างคะที่แบบว่าคุณลูกค้าเขาติดใจร้านเรา
อ่าตัวหลักจะเป็นตัวกุนเชียงกับตัวน้ำซอสครับ
อ๋อคุณ
ครับน้ำซอสของที่ร้านใช้เป็นบ๊วยแท้ในการทำครับจะไม่เหมือนร้านอื่น
ทาดา
นี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะจานนี้เนี่ยเป็นสูตรพิเศษของทางร้านที่เขาจัดให้กับชีพจรลงพุงของเรา
อลังการมาก
ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมมาถึงร้านเนี่ยก็อาจจะได้เป็นเซตธรรมดาเนาะ
สวยงามมากคุณผู้ชมอ่ะช้อน
หอมมากตัวปอเปี๊ยะเขานะคะ ถ้าสมมติตัวแป้งเนี่ยใครนึกไม่ออกนะก็จะคล้ายๆกับตัวแป้งที่ใส่โรตีโรตีสายไหม
อืม โรตีสายไหมเออ
อ่าจะคล้ายๆกันเลยนะคะ อร่อยจริงๆคุณผู้ชมมันจะมีความหวานนำแล้วก็กลมกล่อมของตัวน้ำซอสนะคะกินกับปอเปี๊ยะก็คือดี
อืม ขายว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ถ้าเกิดใครแวะมาตลาดพลูคือแวะมาซื้อเป็นของฝากก็ได้
ใช
อื่ ม
มากินกันแล้วทั้งสองคน confirm แน่นอนว่าร้านนี้อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก
ร้านเจ๊บิเปาะเปี๊ยะสดตลาดพลูค่ะ ร้านอยู่ใกล้ๆกับแยกตลาดพลูอยู่ใต้สะพานลอยเลยนะคะ หาง่ายมากแล้วก็ร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่ สิบโมงถึง ห้าโมงเย็นร้านหยุดทุกวันจันทร์นะคะ แต่ที่สำคัญช้าหมดอดกินนะคะ เพราะว่าถ้าของหมดเขาเก็บร้านจ้า
ใช่แล้วค่ะ หรือว่าโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า นะคะ แล้วก็จอดรถที่หลังศูนย์อาหารตลาดพลูซอยเทิดไทย ยี่สิบ ได้เลย